สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WAYTNEWS รายการที่นำเสนอความจริงที่ตรงกับที่ทั่วโลกมองเห็นในภาพเดียวกัน สถานการณ์วันนี้จากตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคมปีที่แล้ว ต้องยอมรับว่าระยะเวลายาวนานไม่ได้ลดทอนความเห็นใจของชาวโลกที่มีต่อชาวกาซาเลยแม้แต่น้อย จึงทำให้เกิดกระแสการตอบโต้ ซึ่งถือเป็นแรงกระเพื่อมขนาดใหญ่ของชาวโลกที่ทั้งภาคนักศึกษาแรงงานและประชาชนของหลายประเทศ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
สนับสนุนการนำเสนอความจริงโดย โปรไวต้า
อุดมไปด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก โปรไบโอติก แลคโตบาซิลลัส พาราคาเซอิ
จากวันนี้ที่ WAYTNEWS ได้นำเสนอถึงปรากฏการณ์ที่มหาวิทยาลัยในสหรัฐทั่วประเทศ มีการแสดงออกด้วยการประท้วงจากนักศึกษาเพื่อเรียกร้องให้เอลหยุดการกระทำอันโหดทรามต่อชาวปาเลส และมีการประกาศยืนเคียงข้างชาวปาเลสที่เราได้นำเสนอไปก่อนหน้า คือมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย แต่การประท้วงลักษณะดังกล่าวได้แพร่กระจายไปสู่มินนิโซตาแล้ว โดยมีรายงานจากอัลยาซีราวันนี้ว่าวิดีโอที่โพสต์บนแพลตฟอร์มนี้ได้มีการแสดงให้เห็นถึงนักศึกษาและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยมินนิโซตามากกว่า หนึ่งพัน คน ประท้วงและต่อต้านการปฏิบัติการอันโหดทรามของเอลในฉนวนกาซาตามที่นักเคลื่อนไหวเซนลิมได้มีการกล่าว ว่าการประท้วงที่คล้ายคลึงกันนี้ได้เกิดขึ้นไปทั่วสหรัฐและได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยและหน่วยงานของตำรวจในพื้นที่แม้กระทั่งสหภาพแรงงานก็ยังออกมาแสดงความเห็นถึงนักศึกษาที่ได้ถูกลงโทษทางวินัยจากการประท้วงในครั้งนี้ด้วย โดยสหภาพแรงงานที่เป็นตัวแทนของคนทำงานรวมถึงนักศึกษาหลายหมื่นคนที่กำลังเรียกร้องให้คืนสถานะของนักเรียนนักศึกษาและสถานะคนงานของคนทำงานในมหาวิทยาลัย นักศึกษาทุกคนที่ถูกลงโทษทางวินัยเนื่องจากการประท้วงเพื่อมนุษยธรรมให้เกิดขึ้นกับชาวปาเลสและให้ยุติการปราบปรามการประท้วงในวิทยาเขตของโคลัมเบียโดยทันที และสหภาพแรงงานก็เป็นตัวแทนของนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์มหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาและมหาวิทยาลัยนิวยอร์กและมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและยังมีมหาวิทยาลัยอื่นๆอีกมาก เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนมัตมินูชาฟิกซ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยโคลัมเบียได้มีการเรียกร้องให้ตำรวจนิวยอร์กเคลียร์พื้นที่กางเต็นท์ที่ผู้ประท้วงที่ตั้งไว้บนสนามหญ้าหลักของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียเพื่อเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยนั้นได้มีการยุติการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการปฏิบัติการของเอลตัวแทนของมหาวิทยาลัยได้มีการประณามว่าการตั้งแคมป์นั้นเป็นการละเมิดกฎให้ตำรวจจับกุมซึ่งปัจจุบันนักศึกษาที่ถูกจับกุมที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียมีมากกว่า หนึ่งร้อย คนในข้อหาบุกรุก มหาวิทยาลัยโคลัมเบียและวิทยาลัยบานาร์ดซึ่งเป็นวิทยาลัยในเครือได้มีการระงับสถานะศึกษาหลายสิบคนที่เกี่ยวข้องกับการประท้วงครั้งนี้ครับตัวแทนของสหภาพแรงงานได้กล่าวว่าพวกเขายืนหยัดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับผู้ที่ถูกจับกุมและถูกพักงานการบาดเจ็บต่อคนหนึ่งคนคือการบาดเจ็บของคนทุกคนเขาได้กล่าวในแถลงการณ์ช่างเป็นประโยคที่ทัชหัวใจยิ่งนักครับและอีกหนึ่งข่าวสารที่ได้รับความสนใจจากคนทั่วโลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ กรณีของบริษัท Search Engine อันดับหนึ่งของโลก มีพนักงานออกมาประท้วงที่บริษัทได้ใช้ เอ ไอ ในการ support เอลและสกัดกั้นข้อเท็จจริง ถึงชะตากรรมของชาวปาเลสไม่ให้ถูกเปิดเผยผ่านแพลตฟอร์ม โดยวันนี้บริษัท Search Engine อันดับหนึ่งดังกล่าว ได้ประกาศไล่คนงานที่ประท้วงเกี่ยวกับข้อตกลงของบริษัทกับกองทัพเอลออกเพิ่ม นักเคลื่อนไหวยังกล่าวต่อไปอีกนะครับว่ากลุ่มที่เรียกตนเองว่า ได้มีการกล่าวว่าบริษัท Search Engine อันดับหนึ่งได้ไล่พนักงานออกอย่างน้อย ยี่สิบ คน หลังจากมีการประท้วงเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ ที่บริษัทจัดหาเพื่อ support ให้เอลท่ามกลางปฏิบัติการอันน่าสลดที่กาซา และทางบริษัทยังประกาศอีกว่าจะเพิ่มจำนวนพนักงานที่ถูกเลิกจ้างทั้งหมดอีกอย่างน้อย ห้าสิบ คน นี่เป็นสัญญาณล่าสุดจากความวุ่นวายภายในของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ Project Nimbus ซึ่งเป็นสัญญามูลค่าถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่ลงนามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับแพลตฟอร์มนี้และ Amazon เพื่อให้บริการคอมพิวเตอร์คลาวด์และบริการปัญญาประดิษฐ์แก่รัฐบาลและกองทัพของ เอล ติดตามข้อมูลข่าวสารความจริงแบบนี้ได้ที่ WAYTNEWS กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านจะดาวน์โหลดเพื่อนำไปโพสต์ต่อในแพลตฟอร์มอื่นๆได้ เพราะเราเชื่อว่าความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WayTNews ครับ
โปรไวต้าขอยืนเคียงข้างและสนับสนุนคนที่พูดความจริงเพื่อคนไทยทุกคน โปรไวต้าดื่มทุกวันดีทุกวัน